สวัสดีครับ ผม PegasusGG Gaming นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น RE4 โหมดของ Ada นะครับ ในเรื่องของ Ada หรือที่เรียกว่า Separate Way ครับ วันนี้ผมจะมาสู้บอสทำคอนเทนต์สู้บอสpesanta no damage knife only knife only no damage แบบไม่เสียเลือดนะ สู้ใช้มีดอย่างเดียว การใช้มีดอย่างเดียวของผมเนี่ย ผมจะใช้มีดตั้งแต่เจอบอส pesanta แบบยังไม่ได้อัพมีดตั้งแต่แรกเลยแบบ มาปุ๊บเจอใช้เลย ใช้มีดเลย แบบไม่ได้อัพตั้งแต่เจอตั้งแต่ตอนแรกนะ ผมก็จะไปอัพพอเจอตอนแรกเสร็จปุ๊บว่าผมก็ไปเจอร่างสองเจอตอนที่สองไม่ใช่ร่างสองตอนที่สองก็ไปสู้ตรงหมู่บ้านระหว่างนั้นผมก็ได้สามารถอัพมีดได้เต็ม แล้วก็ไปสู้อีกทีก็ตอนที่กลายร่างอยู่ที่ปราสาทของซาลาซา แล้วก็ <coughs> ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือผมเล่นโหมด professional นะครับ เดี๋ยวพอผมเล่นจบเดี๋ยวผมจะกด ESC ให้ดูว่าผมเล่นโหมด professional จริงหรือเปล่า ก็เชิญรับชมได้เลยครับ ไปกันเลย มาเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลยย้ำว่าผมเล่น new game นะ แล้วก็ผมไม่ได้อัพมีดด้วย เดี๋ยวชม cutscene กันก่อน
We've got company. They're looking for us. But we're taking the high road. Got it?
Understood.
Up you go, Luis.
Arriba y listo.
Fetch the ember. We'll meet up later.
No! Sorry, what kind of a man leaves a lady... Then we meet at the church. Let's not make it a funeral, eh?
Not bad. Not nearly good enough.
มาเริ่มได้เลย ตอนแรกเราก็ จิ้มแบบไม่ต้อง parry นะ จิ้มไปเรื่อยๆ แต่ถ้าจังหวะไหนมันโดนจริงๆก็ค่อยกด parry เนี่ยผมไม่ได้อัพเลยเนี่ยมีดมันจะฟันช้ามาก เนี่ยคอยหลบดูจังหวะให้ดีนะครับ ดูให้ดี จิ้มไปเรื่อยๆ pesanta หรือ U3 นะที่รู้จักกันอยู่ที่เขานึกว่าจะไม่เอาเข้า ในโหมดในเรื่องหลักของลีออนก็มาเข้าใน ada นะครับ จิ้มไปเรื่อยๆผมก็พยายามจะไม่พูดเยอะ ใครไม่รู้ว่า ถ้าไม่เข้าใจก็ทำตามที่ผมทำนะเนี่ยเห็นไหม สตาร์ทมาแล้วหนึ่งที เดี๋ยวตอนนี้เขาก็ เริ่มจะสร้างร่างแยกแล้วร่างแยก
What's
ในตอนแรกเนี้ยโคตรเยอะเลย
This is all in my head.
พยายามเอามีดผ่าน ให้รู้ว่าตัวไหนร่างจริง นี่ร่างจริงอยู่นี่ จังหวะนี้ผมจะยัดแทงไปเลย parry ก็ parry ให้ทันนะนี่เห็นไหม ยัดไปเลย ถ้าน้ำปอมมาใกล้ก็จิ้มไปหนึ่งที ไปละ เรียบร้อยครับเป็นไงครับนี่ขนาดผมไม่ได้อัพมีดนะเนี่ย เรียบร้อยครับใช้มีดอย่างเดียวไม่ได้อัพด้วย ไปเลย pesanta ไปแล้ว
And stay gone.
เดี๋ยวผมกดให้ดูครับว่าผมไม่ได้อัพจริงหรือเปล่า นี่โหมด professional นะครับ มืออาชีพนี่ กดแบบไม่เสียเลือดครับ นี่ผมกดให้ดูเลยนี่ตั้งแต่แรกผมไม่ได้อัพมีดเลยเห็นไหม เป็นไงครับเดี๋ยวก็ ไปอีกละไปอีกตอนหนึ่งเลยไปเลย ตอนนี้ก็ผมก็สามารถอัพมีดได้เต็ม ก็อัพมีดได้เต็มก็ สามารถใช้ได้คล่องมือหน่อย เมื่อกี้มันช้าไปหน่อยเพราะว่าบอสแรกๆมันก็จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ตอนนี้ของจริงแหละ
How? You won't let me go so easily, huh?
ดับแรกก็เหมือนเดิมครับ step เดิม ท่านี้เราก็พยายามวิ่งแล้วก็หยุดหน่อยนึงมันจะจิ้มไม่โดน แทงยับไปเลยครับนี่อย่าไปสนใจ มันโจมตีแล้วก็ parry ไป แล้วปวดหัวเจ็บปวดรวดร้าว กิดล้อครับ ผมจะบอกว่าร่างปลอมของตอนเนี้ยของหมู่บ้านเนี้ยมันจะหนาขึ้นนะผมจะบอกให้การที่ทำลายร่างปลอมให้ดีที่สุดโดยใช้มีดอะคือต้อง parry ติดอย่างนี้นี่เห็นป่ะร่างปลอมหายไปเลย นี่ จิ้มไปเรื่อยๆครับ เตะเป็นไง จิ้มครับร่างปลอมมาไม่ต้องสนใจครับ ทำกรีดร้องนี่ ร่างปลอมนะร่างปลอมหนานะต้อง parry ติด perfect นะ จำเอาไว้ว่า
The fog.
professional นี่ parry ต้อง
It's getting thicker.
perfect เท่านั้น perfect เท่านั้น เห็นไหมเห็นไหม ท่านี้เราก็วิ่งหลบไปเลยจิ้ม แล้วเตะไปหนึ่งทีอ่ะเป็นไง pesanta เรียบร้อยครับ <laughs> สุดไปเลย หนีไปเลยครับเจอลูกเตะดอกเดียวหนีไปเลย
What is wrong with me?
มา เดี๋ยวผมกดให้ดู
Okay. Now for the village chief's house.
รอเขาพูดเสร็จก่อน <laughs> นี่ว่าโอ้ professional แบบ new game นี่มีพ่อมีดนี่ก็ฮิวไม่เสียเลยครับนี่กดไปให้ดูเลย แต่มีดอะผมอัพสุดไปแล้วเพราะว่าผมอะ ไปเก็บตังค์ ก็ไปชมกันเลย ต่อไป ผมจะพูดว่ามีดอะผมอะสามารถอัพเต็มตั้งแต่อยู่หมู่บ้านแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้กดให้ดูไง เดี๋ยว ถามว่าผมไอ้นี่ถามว่าผมไม่
It's close.
มัน จะใช้มันจะอัพได้เต็มจริงเลย
I need to put that thing down.
แต่ผมทำได้ครับผมลองมาแล้ว อันเนี้ยสู้ครั้งสุดท้าย สู้แบบไกล ล่างนะมันจะมี
That's it.
ร่าง
Come on now.
หนึ่งกับ ร่างเฟสหนึ่งกับร่างเฟสสอง มาเดี๋ยวชมกันเลย cutscene
This spot will do.
Can't stand the clingy type. Time to end this for good.
มาเริ่ม step แรกได้เลย พยายามจิ้มด้านข้างครับพยายามวิ่งวิ่งรอบๆตัวตรงขาซ้ายหรือขาขวาก็ได้พยายามจิ้มหัว การจิ้มหัวคือสร้าง damage ได้เยอะนะผมจะบอกให้ เห็นป่ะ ดูการโจมตีเขาได้ดี ว่าการโจมตีเขาจะใช้มือตอนไหนหรือว่าจะใช้หางแบบสะบัดตอนไหนผมจิ้มไป พยายามจิ้มไปที่หัวนะผมย้ำอีกที นี่เห็นไหม ผมจะไม่พยายามพูดเยอะครับเพราะว่า บางทีผมพูดไปบางทีมันจะไม่เข้าใจไงก็ดูตามที่ผมทำไปเลย ก็ได้นะ
You're not even trying.
แต่ผมก็จะมีเท่านี้แหละ การใช้มีดแบบ ไม่เสียเลือด no damage นี่เป็นไงครับเนี่ยจิ้มที่หัวมันจะสร้าง damage เยอะนะมันไม่เหมือนในภาค Origin อ่ะโอ้โห Origin นี่ต้องยัดใส่อย่างเดียว มาไปเก็บที่ อะไรกิฟต์หนีบผมแม่บ้านอ่านไม่ทัน มาเริ่มสู้ร่างที่2ได้ มาสู้ร่างสุดท้ายครับ
Oh,
ร่างสุดท้ายเนี่ยคือต้องจำการ
not exactly what I expected.
โจมตีเขาให้ ดีๆเยอะๆมันมี การโจมตีเขามันมีหลายแบบมาก พยายามหลบให้ดีนะมัน แล้วอย่างบางทีอ่ะ มันจะสร้างลูกน้องมันจะเรียกลูกน้องมาด้วย ซึ่งมันจะสร้าง damage ได้เยอะแต่ผมมีวิธีครับก็ ดูตามได้เลยผมจะไม่พูดเยอะละ เนี่ยผมกลัวท่านี้มากเลยบางที เราไปวิ่งไปหาเขาไม่ทันแล้วก็พยายามวิ่งห่างๆไว้ อันนี้คือทริคอย่างหนึ่งนะ เนี่ยเกลียดท่านี้มากเลยถ้ายิง ต้องวิ่งแบบ วิ่งไกลๆ เห็นป่ะเรียกลูกน้องมาแล้วต้องรีบจิ้มให้มันสตัน ตรงนี้ปัญหาใหญ่เราละ วิ่งจุกอย่างเดียว วิ่งจุกด้วยแล้วก็แทงไปด้วยนะอย่าลืม เดี๋ยวฟันไม่โดน <laughs> เฮ้ยโอ้ กด E หลบ เกือบกดไม่ทัน นี่เห็นว่าสตาร์ทละ จิ้มไปเรื่อยจิ้ม สร้าง damage ไปเรื่อยแล้วก็เปลี่ยนมีดลืมไปว่าผมต้องพกมีด เล่มรองเท้าไป2เล่มนะกันพลาดกันไอ้มีดหลักอะพัง ลืมบอกไป สู้ร่างสุดท้ายก็ต้องพกมีดเหน็บรองเท้าไปด้วย
Had enough?
นี่รำคาญแมลง มันมีวิธีของวิ่งจุกอย่างเดียว ก็โดน แมลงก็เยอะที่ก็แคบ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยวุ่นวายหมดแล้ว <laughs> ผมพยายามวิ่งหาจังหวะแทงนะเนี่ยเอาจังหวะเนี้ย เนี่ยจะจังหวะละ เนี่ยถ้ายิง ไม่รู้ผมหลบได้ไงตรงนี้ ดีมันยิงไม่โดนนี่อ่ะชนไปกำแพงไปหนึ่งที เรียบร้อยครับสตาร์ทแล้ว คือพยายามต้องสตาร์ทสองทีนะถึงจะปิดบอสได้ ว่าเลยจิ้มมีดหลักเลย นี่ยังไงเรียบร้อย
Now, to find Luis.
เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ นี่ผมกด ESC ดูเลยโหมด Professional แล้วก็ มีดผมอัพเต็มนะ ก็เนี่ยแบบ new game เป็นไงบ้างครับ รับชมสนุกไหมครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาสู้บอสอะไรก็ติดตามกันดูได้เลยครับเหลืออีก2บอสแล้ว โอเคครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย